สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Civic F E นะครับ แคนบัสนะครับ กล้องหลังได้นะฮะ พวงมาลัยได้สมบูรณ์นะครับ แอร์โชว์หน้าจอนะฮะ ตัวนี้สเปค ทู เค นะครับ snapdragon หกหนึ่งสองห้า นะครับ แปดล้อแปดสองห้าหก นะครับ แปดสองหก นะครับ ตัวนี้สเปคนะฮะ Qualcomm หกหนึ่งสองห้า นะครับ ram แปดสองห้าหก จอ ทู เค นะครับ Android สิบสาม นะฮะ พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ กล้องปรับมุมได้นะฮะ มีตัวทัชให้นะครับ แอร์โชว์นะฮะ ใช้งานรวดเร็วเช่นเคยภาพคมชัดนะครับ YouTube ทู เค ชัดเจนนะครับ สั่งเสียงได้แบ่งสองจอได้ Google Map ได้นะครับ วิทยุของเดิมชัดเจนนะครับ วิทยุเดิมนะฮะ Memory ได้นะฮะตัวนี้ Memory ได้นะฮะ จูนได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบเสียง dts นะครับตัวนี้ จูนได้เยอะเลยนะฮะ dts นะครับ ตัวชิป Snapdragon จะเป็น dts นะครับ Google Map เมกะบางนา ตอบสนองไวนะครับ เมกะบางนานะครับ ตัวนี้ ชัดเจนนะครับ ใส่ซิมได้นะครับ โอเคครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ Kuruma นะครับ สวัสดีครับ